สวัสดีครับ พ่อค้าแม่ค้าทุกท่าน คุณกำลังรู้สึกเหนื่อยกับการค้าขายที่ยอดไม่ปัง ลูกค้าเงียบเหงาใช่ไหมครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับสุดพิเศษที่จะพลิกโฉมยอดขายของคุณให้พุ่งทะลุ 100 เท่า ดึงดูดลูกค้าเข้าร้านแบบแน่นเอียด ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป นี่คือบทสวดหัวใจพระสีวลี คาถาเมตตามหานิยมชั้นสูง ที่จะช่วยเปิดร้านค้าขายให้ดีเป็นเทน้ำเทท่า ดึงดูดลูกค้าและโชคลาภให้เข้ามาไม่ขาดสาย ก่อนเริ่มสวด ขอให้คุณตั้งจิตให้มั่น ขอพรจากพระสีวลี แล้วตั้งนะโม 3 จบ มาท่องตามผมนะครับ เสียงสวดที่หนักแน่นและชัดเจนขึ้น Sīvalī ca mahāthero jayamaṅgalaṃ sabbalābhā bhavantu te. Buddha ma a u, namo buddhāya, na jālīti. เคล็ดลับที่จะทำให้บทสวดนี้เห็นผลอย่างรวดเร็วและชัดเจนคือ สวดบทนี้ 3 จบ หรือ 9 จบ ทุกเช้าก่อนเปิดร้าน หรือก่อนที่คุณจะเริ่มขายสินค้า ทำเป็นประจำทุกวันด้วยความเชื่อศรัทธาอย่างแรงกล้า แล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อ ยอดขายของคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด ลูกค้าจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง กดเซฟคลิปนี้ไว้สวดตามได้เลยนะครับ และอย่าลืมพิมพ์คำว่า "ปัง 100 เท่า" ในคอมเมนต์ เพื่อเป็นการเปิดทางยอดขายให้ทะลุเป้าของคุณครับ